สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และเพื่อนๆผู้นิยมพระเครื่องและสิ่งลี้ลับนะครับ วันนี้ผมลุงต้อยปลากัดนะครับ ก็มีเรื่อง กฎแห่งกรรมนะครับ มาเล่าให้ฟังนะครับ ทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปนะครับ นี่คือคำพูดของคนที่มักจะทำอะไรแล้วไม่ได้ดีนะครับ ซึ่งก็อาจจะโทษบุญโทษกรรมไปเลยนะครับ ผมจึงขอให้เรียกชื่อเรื่องนี้ว่ากรรมเก่านะครับ อ่า ผมชื่อสนิทครับ ปัจจุบันนี้ผมอายุ หกสิบสาม ปี ผมเป็นลูกคนที่สี่ของพ่อแม่ ในจำนวนพี่น้อง แปด คนครับ มีผู้ชายห้า ผู้หญิงสาม ผมเป็นคนจังหวัดเพชรบุรี พ่อแม่มีอาชีพทำนาทำไร่ในตอนนั้น เรื่องเรียนผมก็จบแค่ป สาม แค่อ่านออกเขียนได้แค่นั้น เรียกว่าผมออกจากโรงเรียนมาช่วยพ่อแม่ทำนาทำไร่ตั้งแต่เล็กๆ อาชีพทำนาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน เป็นคำที่แปลตรงตัวที่สุด ผมลำบากมาตั้งแต่นั้น พออายุ สิบห้า สิบหก ก็ออกรับจ้างทั่วๆไป แล้วแต่ใครจะจ้าง ถางหญ้าเลี้ยงวัวก่อสร้าง ได้ใช้แรงงาน ผมทำหมด แต่ทั้งๆที่ผมทำงานหนักมาตลอด ก็ไม่มีเงินเหลือเก็บ เรียกว่ารับมือขวาก็พร้อมที่จะจ่ายออกทางมือซ้ายได้ในทันที เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มา ก็ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานทั้งนั้นล่ะครับ เรื่องเสี่ยงโชค ผมไม่เคยสมหวังเลยสักครั้งเดียว ทั้งๆที่ผมไม่เคย ทำผิดคิดร้ายกับใคร มีงานวัดถึงงานบุญ ผมก็เต็มใจที่จะมีส่วนร่วมทุกครั้ง เท่าที่เวลาของผมจะทำได้ หรือหรือเงินในกระเป๋าจะอำนวย แต่ก็ไม่เห็นว่าบุญจะช่วยอะไรผมได้ดีขึ้น ผมยังคงตกระกำลำบากอยู่นั่นเอง จนอายุย่างเข้า สามสิบ ผมตัดสินใจเข้ากรุงเทพรับจ้างมาหลายอย่าง เช่นส่งของแบกของพนักงานบริษัท ยาม แต่เงินทองก็มักขัดสนมาตลอด จนมาได้เมีย แล้วก็มีลูกมีเต้า ผมก็ต้องยิ่งขยันเป็นสองสามเท่าตัว แต่ แต่ก็แค่รอดไปเดือนเดือน บางเดือนก็ไม่พอใช้ จนต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามา เมื่อเงินทองไม่พอใช้ จ่ายในครอบครัวก็มักมีปากเสียงกับภรรยาเรียกเรื่องค่าใช้จ่ายเสมอ เวลาทะเลาะกันเรื่องนี้ผมก็มักจะหลบออกจากบ้าน มานั่งพักใจที่ศาลาริมน้ำหลังวัดใกล้ๆบ้าน ที่ด้านหลังติดคลองใหญ่และที่นี่เงียบสงบ ผมมักจะหลบมา มานั่งปลงอนิจจังในกับตัวเอง ที่นี่เย็น คราวละนานๆละครับที่นี่ อย่างในเช่นวันนี้ผมมีปากเสียงเรื่องลูกคนโตที่จะต้องเข้าโรงเรียน เงินก็ไม่พอซื้อเสื้อผ้าชุดนักเรียน หลังจากทนฟังเสียงบ่นของเมียตัวเองไม่ไหว ผมก็เดินออกจากบ้าน ดิ่งตรงมาที่วัดแห่งนี้แหละครับ ที่เป็นที่ที่ผมจะหลบเสียงบ่นของเมีย ผมมานั่งอยู่ที่ศาลาท่าน้ำของวัดนะครับ เดินทะลุหลังวัดมา เดินมาตามถนนปูนที่ทางหลวงเขาทำไว้ริมคลองยาวมาถึงหลังวัด บรรยากาศเงียบสงบแม้จะเป็นเวลาเก้าโมงเช้า ผมเดินเข้าไปนั่งในศาลาที่ทำเป็นที่นั่งยาวๆสองฝั่ง เหมือนศาลาริมน้ำทั่วๆไป ผมนั่งคิดอะไรเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆ คิดถามตัวเอง ว่าทำไมทำงานหนักมาตลอด ทำไมยังไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้ ทำไมถึงลำบากอยู่อย่างนี้ ทั้งที่ผมก็พยายามทำแต่ความดีเสมอมา ไม่เคยคิดโกงใคร คิดไม่ถึง คิดไปคิดมาก็ท้อใจถอนใจ เอนตัวลงนอนและหลับตา แล้วจนมาตื่นอีกทีนึง ก็เอา ประมาณบ่ายกว่าเข้าไปแล้ว ผมนั่งเล่นนอนเล่นอยู่ตรงนั้น ต่อไปนอนหลับตาลงไป จนไม่รู้จะนานเท่าไหร่ ก็ได้ยินเสียงคนสองคนเดินมา เดินคุยกันมาตรงมาที่ท่าน้ำที่ผมนั่งอยู่ ผมหลีตามองก็เห็นแต่ก็ไม่เห็นนะครับ เพราะสองคนนั้นเดินมาทางหัวด้านด้านศีรษะของผม ผมจึงรีบหลับตาลงขี้เกียจ ที่จะ พบปะสังสรรค์กับใครในช่วงนี้ ไม่อยากคุยกับใครทั้งสิ้น มีสองคน ผมคิดว่าสองคนนั้นเมื่อเดินมาแล้วเห็นว่ามีคนนอนอยู่ในศาลา ก็อาจจะไปที่อื่น เพราะเกรงความอาจจะเกิดความเกรงใจ แต่ผมคิดผิดครับ เมื่อสองคนนั้นเดินมาหยุด เสียงสองคนนั้นเดินมาหยุดในศาลา และเงียบเสียงไปนิดหนึ่ง ซึ่งคงเป็นเพราะเดินเข้ามาเห็นผม นอนอยู่ในศาลา ผมแกล้งหลับตานิ่งอยู่อย่างนั้น ไปคุยกันที่อื่นดีกว่าไหม มีคนนอนอยู่ เสียงชายวัยชราคนหนึ่งดังขึ้นอย่าง อ่าอย่าง เกรงใจคน แต่อีกเสียงหนึ่ง ซึ่งดูจะเป็นคนอารมณ์อารมณ์ร้อนและดูจะ สูงวัยพอๆกัน โอ้ย ก็ช่างมันที่ว่า เราไม่ได้มาคุยกับมันนี่หว่า ทั้งสองคนเงียบเสียงลงไปหน่อยหนึ่ง เสียงคนที่สุภาพและดูว่าอายุจะอ่อนกว่าคนที่สองนิดหนึ่งก็พูดขึ้นว่า ว่าแต่ลุงดูเรื่องดวงเรื่องในอดีตได้แน่นะ อูวะ พูดอย่างนี้กูกลับดีกว่า เสียงชายชราคนที่อารมณ์ร้อนดังขึ้น ตบพื้นศาลาดังปังอย่างอารมณ์เสียโดยไม่เกรงใจผมด้วยซ้ำ คงคงจะลุกขึ้นแต่ก็คงจะถูกชายอีกคนดึงเอาไว้และปลอบใจให้เย็นลงว่า ฉันขอโทษใจเย็นๆสิจ๊ะฉันก็แค่ถามให้แน่ใจว่าลุงน่ะ ดูดวงได้เท่าแน่แท้หรือเปล่า ว่าแต่ ลุงนี่ไอ้หนุ่มคนที่นอนอยู่เนี่ยเป็นยังไงท่าทางจนหรือรวยทำงานอะไรมานอนในวัดนี่ใช่สัปเหร่อหรือเปล่าหรือมัคคทายกหรือเปล่า ผมได้ยินเสียงคนอ่อนวัยกว่าถามชายใจร้อนขึ้น เสียงคนคนที่จะวัยชรา ที่อารมณ์ร้อนทำเสียงฮึกในลำคอหนักๆเหมือนดูถูก ก่อนที่จะตอบว่าไม่ใช่อย่างที่เองว่าทั้งสองอย่างนั่นแหละเองดูที่ผิวมันเองดูที่มือมันดูที่เท้ามัน ผิวหนังหยาบมือตีนด้านแบบนี้มันเป็นคนที่ใช้แรงงานมาตลอดชีวิตเองดูโง่เฮงมันสิใบหน้ามันถูกสาปมาชัดๆสาปมาตั้งแต่ชาติปางก่อนดูสิ เห็นไหมวะหว่างคิ้วมันก็อมทุกข์ข้าว่ามันคงเพิ่งมีเหตุทะเลาะกับใครมาแน่ๆหากให้ข้าเดาต้องเป็นเมียมันแง่ๆ ชายชรา ใจร้อนพูดวิเคราะห์ได้อย่างฉะฉานและตรงๆจนเอาใจผมหายวูบ แต่ก็ทำให้แต่ก็ยังทำนอนนิ่งเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจทั้งทั้งที่ใจก็อยากจะลุกขึ้นถามว่าในอดีตชาติที่ผมผ่านที่ผมที่ว่าผม มีกรรมเก่ามาตั้งแต่ชาติปางก่อนนั้นผมทำอะไรมาแต่ก็ นอนนิ่งอยู่อย่างนั้นหูก็ตะแคงฟังอย่างตั้งใจ เสียงชาย หนุ่มที่อายุอ่อนกว่า ร้องว่าโอ้โหลุงดูได้ถึงขนาดนั้นเชียวหรือ ฉันชักอยากจะรู้เสียด้วยว่าไอ้หนุ่มคนนี้มันถูกสาปให้มา ตกระกำลำบากในชาตินี้ด้วยสาเหตุอะไร ลุงช่วยดูให้ทีสิ คำพูดของชายวัยกลางคน ดูอย่าถูกใจผมอย่างเต็มๆแล้วครับเพราะผมก็อยากรู้ แต่เสียงชายชราพูดอย่างขัดใจว่าอะยังไงกัน แล้วเรื่องของเองล่ะไม่ดูแล้วหรือ ไม่ต้องตอนนี้หรอกลุงเรื่องของฉันไม่ได้สำคัญอะไรฉันรู้ฉันอยากรู้ว่าไอ้หนุ่มนี่ทำอะไรมาถึงถูกสาปขนาดนี้ ก็ตามใจเองแต่เรื่องของไอ้หนุ่มนี่ข้าก็คิดเงินเองนะเว้ยไม่ให้ฟรี ชายชรา ผู้สำทับอย่างคน อย่างเอาจริงเอาจังแสดงถึงความ เค็มอีกอย่างหนึ่งของแก นอกเหนือจากความใจร้อนเสียงชายวัยกลางคนหัวเราะฮือๆก่อนตอบว่าเอาหน้าลุงเรื่องนั้นไม่ต้องกังวล ฉันจ่ายเองบอกมาเถอะฉันอยากรู้ ผมหลับตานิ่งแต่เงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจในสิ่งที่ผมเองก็อยากรู้มานานแล้วเหมือนกัน เสียงคนทั้งสองเงียบไปแต่ผมก็รู้สึกว่าชายชรานั้นลุกขึ้นเดินมาก้มมามองหน้าผม ตัวผมอย่างตั้งใจจนได้ยินเสียงลมหายใจของแกอย่างชัดเจน อีกคู่หนึ่งเสียงชายชราคนนั้นก็พูดออกมาราวกับเล่านิทานให้ฟังว่า นานมาแล้วเมื่อชาติของมันเมื่อชาติก่อนของมันมันเป็นนายทหาร ยศหัวหมื่นประจำอยู่ประตูทางทิศตะวันตกของกรุงศรีอยุธยามีหน้าที่ตรวจตาคนเข้าออกเฝ้ารักษาประตูนี้ ชื่อประตูคลองฝาง ซึ่งอยู่ปากคลอง วัดท่ากาล้องมันชื่อหมื่นลาด สังกัดโดยตรงกับพระยาพลเทพ ซึ่งบ้านของพระยาพลเทพก็อยู่ไม่ไกลจากประตูคลองฝางนี้เท่าใดนัก เมื่อครั้งก่อนที่จะเสียกรุงครั้งสุดท้ายไม่กี่เดือนกรุงศรีอยุธยาเกิดความแตกแยกแบ่งข้างแบ่งฝ่ายเอาความคิด ของตัวเองเป็นใหญ่แต่ละคนไม่มีความสามัคคี จนคนดีมีฝีมือตายลงมากมาย ไอ้ที่ไม่ตายก็ถูกใส่ความจนต้องหลบหนีอาญาไปเข้าป่าไป แม้แต่บรรดาเจ้านายก็แย่ง แบ่งพรรคแบ่งพวกแตกแยกไม่สนใจราชการ รอแต่ฟ้าฝนที่จะมาขับไล่ศัตรูหรือพม่าให้หนีไปเหมือนเคย แต่ฝนปีนั้นมาน้อยมาช้า เป็นชะตากรรมของบ้านเมือง พระยาพลเทพมองเห็นช่องทางที่จะได้เป็นใหญ่ คิดอ่าน ตั้งตนเป็นกษัตริย์ หวังปกครองกรุงศรีอยุธยา ตั้งตนเป็นราชวงศ์ใหม่ ยอมตกอยู่ใต้อำนาจของพม่า ไม่สนใจว่าประชาชนลูกเด็กเล็กแดงชาวกรุงศรีอยุธยาจะต้องล้มตายมากมายขนาดไหน หวังแต่ลาภยศ ที่จะได้ พระยาพลเทพแอบติดต่อกับพม่านัดแนะจะเปิดประตูเมืองให้ คือประตูคลองฝางและประตูฉางมหาชัยที่อยู่ในความดูแลของพระยาพลเทพ เมื่อนัดแนะกับพวกพม่าแล้ว ก็เรียกตัวหัวหมื่นทั้งสองคนที่เฝ้าประตูเมืองทั้งสองมาพบ ซึ่งก็รวมทั้งหมื่นลาดด้วย พระยาพลเทพพูดหวานล้อม หัวหน้าหมื่นทั้งสองโดยเอาลาภยศเข้าล่อ จนทำให้ทั้งสองอ่าแล้วก็บอกจะกินให้ทั้งสองกินตำแหน่งเจ้าเมืองตามหัวเมืองใหญ่ๆ ทั้งหมื่นลาดก็มองว่ากรุงศรีอยุธยานั้นไม่หวังรอดพ้นภัยไปได้แล้ว จึงตกลงใจเข้าร่วมกับทรยศแผ่นดินกับพญาพลเทพในครั้งนั้น จนเมื่อวันศุกร์ เวลายามสองประตูทั้งสองบานคือประตูฉางมหาชัยกับประตู คลองฝางที่หมื่นลาดเฝ้า ก็แอบเปิดออกรับทัพพม่าที่บุกเข้าเผาวัดเผาวังเผาบ้านเข็นฆ่าคนไทยตายลุกสุดขนานับ จนเมื่อพม่ายึดเมืองได้ทั้งหมดแล้วพระยาพลเทพก็ทวงสัญญาที่พม่าให้ไว้พม่าจึงจับตัวพระยาพลเทพฆ่าทิ้งรวมทั้งสองหัวหมื่นนี้ด้วย เรื่องที่พระยาพลเทพและเหล่าสมุนกระทำการเปิดประตูเมืองรับพม่าเป็นที่รู้ของชาวบ้าน ชาวเมืองที่เหลือรอดแต่ละคนก็ต่างสาปแช่งทั้งหมดให้ตกนรกหมกไหม ชดใช้กรรมไม่มีที่สิ้นสุดนี่แหละบาปกรรมและคำสาปที่มันได้รับจากคนกรุงศรีอยุธยาทั้งเมือง เสียงทั้งสองคนเงียบไปนานส่วนผมนั้นนอนนอนน้ำตาไหลผมรู้แล้วว่าทำไมผมถึงลำบากลำบนในชาตินี้ เมื่อนึกไปถึงผู้คนครั้งกรุงศรีอยุธยาแตกจะต้องลำบากยากแค้นยิ่งกว่าผมในชาตินี้อีกหลายเท่าคิดได้เช่นนั้นผมจึงรู้สึกสบายใจและเผลอหลับไป ในศาลานั้นอีกหนหนึ่ง มี โยม ค่ำแล้วนะ เดี๋ยวยุงกัดเอาหรอก เป็นไข้เลือดออกจะลำบาก เสียงเย็นๆนุ่มหูเรียกผมจนผมตื่นขึ้นเป็นหลวงพ่อรูปหนึ่งซึ่งอยู่ในวัดนี่เองผมลุกขึ้นและกราบท่านท่านก็ยิ้มอย่างมีเมตตาผมมอง ไปเห็นท่านหิ้วถังสีและถุงใส่แปรงทาสี จึงถามท่าน ท่านก็บอกว่าจะทาสีซุ้มประตูวัดในวันพรุ่งนี้ ท่านเพิ่งไปซื้อของมาตะเตรียมเอาไว้ ผมจึงรับอาสาจะมาทาสีซุ้มประตูวัดให้ท่าน โดยไม่ขอรับค่าแรงใดๆ ท่านจึงอวยพรให้ผม และนัดกันว่าพรุ่งนี้จะพบกัน ผมเดินออกจากศาลามายืนมองซุ้มประตูวัด มองดูซุ้มประตูวัด ผมจะอุทิศให้ชาวกรุงศรีอยุธยา อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรของผม ผมจะทำบุญไปจนกว่าจะตาย เพราะผมรู้ว่าบาปกรรมที่ผมทำมาแต่ชาติปางก่อนนั้น เป็นกรรมเก่าที่มีวันชดใช้ได้หมด ครับนี่คือ เรื่องที่ได้รับฟังมานะครับ ผมก็มาเล่าถ่ายทอดให้เพื่อนๆฟังอีกทีนึงนะครับ ผมขอนำคำสอนของพระพยอมกัลยาโนนะครับ วัดสวนแก้วนะครับ มา ให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับฟังกันนะครับ ถ้าเราติดกระดุมเม็ดแรกผิด เม็ดต่อไปก็ย่อมผิดหมดไปด้วย เจริญพรนี่ครับคือคำสอนของพระพยอมกัลยาโนวัดสวนแก้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จบเพียงแค่นี้นะครับ คราวหน้ามีอะไรเรื่องอะไรดีๆสวยๆงามๆผมก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ